ครับ สำบายดี เอฟ ซี เพื่อนๆ ที่บ้านสวนวัชรพลสวนนีดอยนายอยู่ ออกมาตรวจเช็คมึงออกเผาต้นมะพร้าว วางแผนงานต่างๆ <laughs> เออไปกินพอดี <laughs> ปีกล้วยไปสี่ปีเออหมูแค่กบพอดี มันได้กบตัวบักง่ายมือเศร้านี่อยู่รอบ <laughs> เออ ได้ยางสำรวจตรวจตา ตรวจเช็คเมืองบักพร้าวแต่ละต้น แต่ปานนั้นยังถือศัตรูรบกวนอยู่ <laughs> ด้วงแรดไปจัดการยำกล่อมไปตัวหนึ่งแล้วมาหัน ปาดโท เออขนาดเบิ้งอยู่เว้นมือท่อนละพี่น้องเว้นขึ้นมือเดียวแล้วมันมันนำเอาแต่ว่าก็ ลงท้องไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เออฝนก็เมื่อจุดดอกเมื่อไปแต่ทางหนองเลี้ยคือเก่าหลังจากที่ตกหอดท้องบ่หอดดอก เออ ผมก็ย่างตรวจเช็คแต่ละต้นแต่ละต้นมาอยู่นี่ละเบิ้งอยู่สัตว์นี่ละ มันเป็นจังไดวะสนอก <laughs> เออ เอาอยู่เรื่อยลอยของกันอยู่เรื่อย อืม นี่แผลเก่าที่จัดการไปแล้ว มันสีมาอีก ตัวเดียวละน้ำกินนะ <laughs> ว้ายวะสนอก มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยจะสิโตบ่โตดอก เมียน้ำฟ้าน้ำฝนแล้วล่ะผมก็ได้ <laughs> เมื่อยล้าน้ำฟ้าน้ำฝนแล้วล่ะ อืม ย่างสำรวจตรวจตา ทุกต้นทุกแถว เออบ่ให้ขาดขาดสายตาดิ เออ สำรวจเช็คเบิ่งทุกต้นทุกต้นว่ามันปลอดภัยบ่ เออ ซุ้มใบเหลืองๆมันเป็นใบ มันติดท้ายใบพี่น้อง ว่าท่านให้หลานตัดออกมันแห้งก่อน มันเป็นแบบนี้ตัดได้นี่ นะครับเป็นแบบนี้ตัดได้ มาหันผมก็เอาดวงแรดหรือว่าแมงข้ามหัวหมุมออกจากต้นนี้แหละพี่น้องผู้หลังเบื้องเวียงพุ่น โอ้ยเข้าไปลึกประมาณนิ้วมือหนึ่งไปแล้ว ใส่ปลายมีดแหลมๆแทงออกมาซะได้หนึ่งไว้เรียบร้อยวะ โอ้ <laughs> มันบอกเขาท้าท่านว่าสันดอก ยังสำรวจตรวจตาให้กำลังใจต้นไม้ต้นไหลไปสั่นละ พี่น้องหลังก็ตัดหญ้า มือละนิดละน้อยไป เออซ้ำมีเครื่องตัดหญ้า มันมีเครื่องมันก็ชั่วโมงเดียวแล้วเบิดละ <laughs> เออจะได้ขึ้นมาปรับแผน เออใส่ท่อ พี วี ซี เบิดทุกแถว ปลาใหญ่ ปลาน้อยรอบริมสระก็จังว่าอีกครั้งต่อไป การเฮ็ดอิหยังมันต้องลงมือทำ แล้วก็ให้มันประสบผลสำเร็จพี่น้อง เออ ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อคือมันกำลังติดจันทร์กำลังออกผลน้อยๆอยู่นี่ล่ะเฮาต้องเบิ่ง แย่งเป็นกรณีพิเศษดิ ซั่นเฮาสิ ละเลยเพิกเฉยเสียบ่ได้ <laughs> เออสิมาว่าบักแต่ว่ามันดีอย่างเดียวคือบักพร้าวนี่มันเป็นทุกฤดูกาลตลอดปี บ่คือบักอินทผลัมอินทผลัมนี่ปีละครั้ง อันนี้ตลอดปี คือว่าเฮาตายหิจักว่าง่ายๆ <laughs> อันนี้มันได้สามปี สิบกว่ามือมาแล้วนี่สามปีกับสิบเจ็ดวัน เออ <laughs> ข้าวน้ำหอมที่บ้านสวน สามปีกับสิบเจ็ดวัน มันนี้วันที่สิบแปดเด้ ปลูกปลูกเดือนสิงหาวันที่หนึ่งเด้ ครบรอบสามปีสิบแปดวัน พี่น้อง <laughs> เออกำลังเริ่มออกจัน แซวสะ พวกกำหนดเขาออกเองตัวเขาไม่ต้องไปเลี้ยงเขา เลี้ยงเขาก็บ่ออกจันดิเขาหอดเวลาเขา คือคนแม่ม่านไม่ลูกอะเขาบ่หอดครบกำหนดเก้าเดือนก็ไม่คลอดเด้ นะครับ เอออันนี้คือบรรยากาศทั้งภูเม็งบ้านเฮาพี่น้อง บรรยากาศที่ภูเม็งบ้านเฮา <laughs> บ้านสวนวัชรพลสวนอีกหน่อยน่าอยู่พี่น้องเอ้ย เออ จอดกันหมดแล้ว <laughs> ห่างกัน เจ็ดคูณเจ็ดเด้ระหว่างแถวระหว่างต้น จอดกันหมดแล้วท่วมกระท่อมบ้านสวนแล้ว <laughs> ขนาดกระท่อมบ้านสวนอยู่โน่นสูงๆมันท่วมแล้ว นะครับ คือเริ่มต้นที่ แถวนี้ หัวแถวและหางแถวเริ่มติดจันออกจันพโลไปเรื่อยมาแล้วพี่น้องนี่ อีกต่อๆไปสัปดาห์ต่อๆไปก็สิโผล่พ้นมาเปิดทุกต้นบ่ให้ฟิวละ ครับอ่ะ สำบายดีเด้อผมก็ย่านฝนตกค่ำสิได้เดินทางกลับบ้านสวนเออบ้านไร่นาเล่าเฮ็ดเวียกกับพุ่นต่อครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ทางช่อง YouTube ของผมนะครับผมสำบายดี